นะครับไม่ว่ารัฐบาลจะมามุมใด จะหนีความเป็นฆาตกรไปไม่พ้น เพียงแต่ว่าถ้าเขาเข้าใจว่าเอาละท่านผู้หญิงจรุงกิจ สามารถสั่งการผู้บัญชาการฐานบกได้ และก็ปราบปรามเข่นฆ่าประชาชนได้คนตายเท่าไรก็ไม่สนใจ บ้านเมืองนี้เป็นของข้าพเจ้าเสียอย่างผมบอกว่านี่เป็นการตัดสินใจที่นำพาสู่ความหายนะ ไปถึงตัวคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเองแหละ และว่ากันไปแล้วพี่น้องที่เคารพ คุณอภิสิทธิ์เอง ครอบครัวคุณอภิสิทธิ์เอง จะต้องมีความสำนึก เพราะตระกูลนี้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ผมต้องขออภัยพี่น้องคนไทยเชื้อสายทุกเชื้อสายจริงๆแต่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บรรพบุรุษของคุณ อพยพมาขึ้นเรือที่จังหวัดจันทบุรี หลังจากเวียดนามแตกนี่นะครับ คุณครอบครัวคุณมาจากเมืองกัมปอตประเทศเวียดนาม ต้นตระกูลคุณอยู่ในประเทศเวียดนาม และไม่ใช่ผมพูดคนเดียว อาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริ ไปบรรยายอภิปรายร่วมกับผม ยังเอาแผนภูมิต้นตระกูลของเวชชาชีวะเลย นี่ไม่ได้อยู่เมืองไทยมันก็เวียดชาชีวะไปแล้ว บรรพบุรุษคุณ เป็นคนเวียดนาม แต่ผมกับพี่น้องคนไทยเชื้อสายเวียดนามผมเคารพกัน แต่คุณเป็นใครอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณจะมาฆ่าคนไทยเหรอ พวกผมเนี่ยนะครับเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย แต่คุณเป็นคนเวียดนามบรรพบุรุษคุณเป็นคนเวียดนาม คุณเอาสิทธิ์อันนั้นมาได้ ผมบอกเลยครับว่า ผมไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเชื้อชาติคุณ แต่วันหนึ่งคุณมาวิพากษ์วิจารณ์พวกผม ว่าเป็นสสกัมพูชาหรือเปล่า ผมก็เลยไปค้นบอกว่าหัวหน้าพรรคคุณคนแรกก็เกิดที่พระตะบองอ่ะในควงอภัยวงศ์อ่ะ และคุณนายทอกำลังเผา ก็ขึ้นเรือมาจากเมืองกัมปอตไอ้นั่นน่ะทวดปู่ทวดคุณเป็นชาวเวียดนาม คุณเข้าใจยังไงเหงียนมาร์ก แล้ววันนี้คนที่สั่งทหารไทยฆ่าก็เป็นลูกหลานชาวเวียดนาม คุณจะให้ผมปลุกระดมกันแบบนี้ไหมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วผมพูดในสภาก็บอกว่าเนี่ย ถ้าจะเล่นกันเชื้อชาติ คุณน่ะโดน แต่เพราะว่าผมเป็นคนไทย มีพี่น้องเป็นมุสลิมมีพี่น้องเป็นจีนเป็นแขก เป็นมอญเราไม่เคยถือสากัน แต่วันที่พรรคประชาธิปัตย์เลี้ยวใส่คนอื่นเรื่องชาติตระกูลนั้น พอผมเลี้ยวกลับบ้างเงียบกริบแต่เอากันว่า พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา คุณรับฟังคำสั่งคุณอภิสิทธิ์ ไปดูกำพืชก่อนว่าเขามาจากที่ใด พลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่บอกว่าประเทศไทยโชคดีที่มีนายกชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วท้ายที่สุดก็ได้ลงเป็นตับอยู่เนี่ย พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมจึงเรียนว่าวันนี้ประวัติของชาตินี้ต้องพูดกัน ถ้าเรามีความจำเป็น บรรพบุรุษของคุณอภิสิทธิ์เอาเถอะใครก็เลือกเกิดกันไม่ได้ แต่เพียงว่าผมเป็นคนโชคร้ายนิดหน่อย ว่าเนื่องจากเรามีนายกที่มีเชื้อสายเวียดนามมาสั่งฆ่าคนไทยอย่างเลือดเย็นที่สุด และผมขออภัยพี่น้องคนไทยเชื้อสายเวียดนามแถวหนองคาย เขาเป็นคนเสื้อแดงเต็มไปหมดอยากให้พี่น้องปรบมือเนี่ยครับผมเอาอภิสิทธิ์คนเดียว ผมจึงบอกว่า บุคลิกของนายอภิสิทธิ์นั้น ไม่เหมือนคนไทยนะ คนไทยนี่เขาเป็นลูกผู้ชาย ทำผิดเขาก็ต้องยอมรับผิด ไอ้นี่ลอยหน้าลอยตาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หายไปพักหนึ่ง มาให้เหตุผลเรื่องอื่นทันที ผมบอกเลยว่าสันดานคนไทยเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ว่าใครก็ตามอย่างน้อยที่สุดผมเชื่อว่าคนไทย โดยทั่วไปเนี่ยเขารู้ว่าถ้าทำผิดเนี่ย มันต้องยอมรับผิดนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเหลนตาทอกับนางเผาเนี่ยอย่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณเนี่ยคนละพันกับผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าความสำนึกของคุณเหมือนกับพวกผมหรือเปล่า พี่น้องที่เราทั้งหลาย แล้ววันนี้เป็นยังไงครับ ผมได้เรียนกับพี่น้องตอนแถลงข่าวว่า คดียุบพรรคประชาธิปัตย์กำลังงวดเข้ามา คดีนี้แยกเป็นสองคดี หนึ่งเรื่อง258ล้าน ยักยอกเงินในตลาดหลักทรัพย์ของ TPI โพลีนโอนเงินผ่านแมสไซอาส่งให้พรรคประชาธิปัตย์258ล้านจากยอดเต็ม263ล้าน ไอ้นี่มติบอกว่ายุบพรรคด้วยเสียง4-1ส่งให้อัยการสูงสุด 2เงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง29ล้าน ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ไปใช้ผิดประเภท และพูดง่ายๆว่าใช้วิธีการเดียวกับการยักยอกเงินของ TPI มีพฤติกรรมเดียวกันแต่แยกเป็นสองคดีกกต.มีมติยุบด้วยเสียง 5-0 และ วันนี้มีมติด้วยเสียง 4-1 ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 26 เมษายน นายสุเทพและทีมทนาย พยายามอธิบายว่าคดียุบพรรค9 เดือน 1 ปี ผมบอกว่าไม่ใช่ พรรคพลังประชาชนมัชฌิมา ชาติไทย ใช้เวลา1 เดือนกับ22 วัน1 เดือนกับ22 วัน ไต่สวนนัดเดียวหลังจากนั้น13 วันตัดสิน เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่า เมื่อพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมา ใช้เวลา1 เดือนกับ22 วัน พรรคประชาธิปัตย์ก็ควรจะใช้ในห้วงเวลาเดียวกันอย่าสองมาตรฐาน แล้ววันนี้มาพูดอะไรครับ บอกว่าไม่กฎหมายไม่มีผลย้อนหลัง ตอนที่ยุบพรรคไทยรักไทย ยังไม่มีเรื่องการตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปีเลย คมช.ยึดอำนาจ แล้วมาเพิ่มโทษภายหลังตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปี วันนั้นพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่บอกเลยนะครับว่าคดีไม่มีผลย้อนหลัง แต่พอคมช.ตัดสินตัดสิทธิ์ทางการเมืองหลังจากยุบพรรคไทยรักไทย5 ปีประชาธิปัตย์ชัยโยกันทั้งพรรคแต่เวลาจะเจอตัวเองบอกว่ากฎหมายไม่มีผลย้อนหลัง แล้วยุบพรรคไทยรักไทยวันนี้ชัด สนธิบุญญาลินบอกว่ามีบันไดขั้นแรกยุบพรรคตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า